สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อบุญกองมาแล้วบุญกองเข้ามาแล้ว เขามาทำงานต่อแล้วบุญกอง เบิ่งเด้อ ทำคลิปเลยจังสิ ให้ FC เบิ่งจังสิเขียน หัวข้อลงเนาะทำคลิปก่อน บุญกองมาแล้วบุญกองมาแล้วบุญกองมาแล้วเด้อ กองมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อเรียกร้อง เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง ให้ส้มกันเนาะของบุญกอง ตัวแรกเด้อพี่น้องเด้อหกเด้อ เขาจับแล้วเขาจับแล้วเขาทำงานแล้วบุญกอง เอาอีกเอาอีกลูกเอาอีก หกแล้วหกแล้วพี่น้องเอ้ยมาลำจังสิ เอามาลูกเอามาเออเอามาเอามา ไปก่อนหกมันเขียนไปไกลๆก็ได้เดี๋ยว หก บุญกองเขาทำงานแล้วเดี๋ยวลูกเดี๋ยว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  ทำงานแล้วเด้อบุญกองเด้อ หกแล้วมันยังน้อตัวนี้น้อบุญกองเขามาทำงานแล้วเด้อเขาหู พี่น้องรอค่อยรอจังหวะนี่เขามานอน เขามานอนอยู่เขามานอนไห้เลย มานอนรออยู่เลยไหมมือนี้ไหม แต่ว่าที่ว่าท่านลงคลิปไปนั่นไปนี่เก้าเด้อพี่น้องเด้อเก้า หกแล้วก็เก้าเดี๋ยวจังสิ เขียนอันนั้นไปให้เขาจับไปก่อนเดี๋ยวเขากำลังใจดีกำลังสู่ หกแล้วก็เก้า เขาสิไปเขาสิไปเอาอีกลูกเอาอีกเอาอีก ลูกเอาสามคู่เอาลูกเอาเอาบุญกองเอา เอาลูกเอาเอาเร็ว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 อย่าไปอย่าไปอย่าไปเอาลูกเอาเอาเอาให้พี่น้องเบิ้งอ๊บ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 ไหนล่ะจะได้ล่ะเบิ้งเบิ้งเบิ้งลูกเบิ้งเบิ้ง หกแล้วเก้าเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ให้พี่น้อง FC เพิ่นเบิ้งกัน เขาทำงานแล้วเอ้า หกอีกเด้อพี่น้องเด้อหกซ้อนกันอีกแล้วหก หกเก้า ของบุญกองเขาเด้อเอาไว้กันตัวนี้ เขาสิเอาอย่างอีกเอา หกแล้วก็หกอีก หกเก้าแล้วก็หกอีก หกอีกอันนี้ต่อไปสิเป็นตัวใดเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งเบิ้ง บุญกองเอาลูกเอาเอาเอาเข้าไปเอาเร็ว เอาบุญกองเอา เอาเร็วเอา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 พี่น้องเพิ่นถ่าเร็ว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  น้องเพิ่นถ่าเบิ้งเพิ่นเสียมีผู้เสียอยู่ดิมื้อนี้มีผู้เสียมาอยู่ บุญกองลูกเอ้ยท่านเอาแม่นๆเด้อว่าท่านเอาให้ได้แม่นๆคือเก่าเอาลูกเอา ขึ้นมาเอาขึ้นมาขึ้นมา เป็นตัวใดเอออัพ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 เบิ้ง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  มาให้ตาเบิ้งก่อนให้ตาเบิ้งก็เด้อหกเลยเด้อหกอีกแล้ว หกสองแถวในตัวนี้ที่เป็นตัวใด มึงเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ เป็นศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ เป็นศูนย์บัดนี้เป็นศูนย์ สองตัวแล้ว เดี๋ยวเขากำลังอารมณ์ดีเขาสิมา สุเทียเขาสิว่ามาไก่ที่มือนี่เขามานอนอยู่ประตูนอนเล่นเบิ่งอยู่ นั่งเขียนเลขเขียน นั่นอยู่เขาก็เลยมานอนอยู่6 กับ 0ตัวต่อไปสิเป็นตัวใดเด้อให้เบิ่งเด้อ FC เด้อเบิ่งเด้อบุญกองเขามาแล้ว เขาเป็นงานบุญกอง สองคู่แล้วเอาลูกเอาอีกเอาอีกเอาบุญกองเอาบุญกอง บุญกองเร็วเอาอีกเอาอีกลูกเอาอีกเอาอีกบุญกองเอาเลยจึด เอา ก็ได้ใส่มือลูกเอาไป ท่านเอาท่านเอาเอาไหมอย่าไปอย่าไปลูกอย่าไปเอาก่อน เอาอีกก่อนลูกอ่ะเก่ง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 บุญกองเก่งเก่งเร็วๆ เอาลูกอ่ะเอาบุญกองเอา เอาเร็ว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  เราต้องไปเบิ้งเขาดอกเขาบ่มาเขาต้องกินข้าวลูกเอาให้จักสามคู่เนาะยังหน่อยนะเอา อีกเร็ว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 เก่งเก่งบุญกองเก่งเอ๊บได้แล้วหนึ่งแล้วหนึ่งคู่แล้วเนาะ เอาอีกเลยเอาอีกเลยต่อเลย เอาอีกเอาดีๆเอาดีๆเอาแม่นๆลูกเอาแม่นๆ เอามาสองตัวแล้วเด้อบัดนี้เดี๋ยวสามคู่แล้วเด้อ FC เด้อ ที่ใจเย็นๆเขาเบิ่งหน้าอยู่นี่ เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเกตบัดนี้เกตนี่เกตเด้อนี่เกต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 กล่องสองตัว เอาให้เบิ่ง เกต เกตอ้าว เกตแล้วเด้อ เกตแล้ว เขาสิไปก่อนบ่ให้เขาไปเขาอยู่ เขาซอยหาอยู่ หาอยู่อย่าเฝ้าไปลูกอย่าเฝ้าไปอย่าเฝ้าไป เอาอีกก่อนให้มันจบก่อนลูก เกต เก้าเด้อพี่น้องเด้อเก้า เก้า เก้า เก้าเจ็ดเก้า เขาสิสู้อีกเด้อ เจ็ดเก้าบาดนี้ อ๋อมันคือเจ็ดเก้าหกเก้าเถอะเนาะบนกล่องเลย คืองามแต่ลูกเด็กเนาะ เจ็ดแล้วก็เก้า เจ็ดตัวนี้เด้อนี่เด้อ เจ็ด เก้า ของบุญกองจัดแล้วจัดแล้วบุญกองจัดแล้วทำงานแล้วบุญกอง แสนลูกคักบุญกอง หูบ่แอวบ่ดื้อบ่นั่น เอาลูกเอา อีกแล้วอีกแล้ว เข้ามาลูกเข้ามาได้สามคู่แล้วสี่คู่แล้วเร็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 ว เอาเอาเอา เอาอีกเร็วๆเข้ามาเข้ามานั่นนั่น อย่าเบิ่งอย่าเบิ่งอย่าเบิ่งซื่อๆเอาทำงานทำงานให้เพิ่นเห็นเนาะ เพิ่นเสียอีหลาอยู่เด้บุญกองเด้อ เอาลูกเอา จับเลยจับเลยจับเอามาแม่นๆลูกแม่น อึ๊บเอาเด่นออกไปแล้วเอาเขามาไหม ตัวฟงออกบ่เอา เอาเขามาไหมเอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งกันเบิ้งเบิ้งเบิ้ง เอาอีกลูกเอาอีกเอาอีกเอาอีกได้อีกแล้วได้อีกแล้ว พี่น้องถ้าเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ เขาออกมาแล้วเอ๊บหยุดนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งถ่าก่อนลูกเด้อเอานั่งรอก่อนนั่งก็รอก่อน นั่งรอก่อนนั่งรอก่อน มาอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ คู่ที่สี่เกต เกตอีกเด้อนี่เด้อเกต เกตเขาก็อยู่นี่แล้วเขารออยู่ เกตแล้ว เกตต่อกันล่ะ เป็นตัวใดเด้อพี่น้องเด้อ เอาเบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อหาได้อพี่น้องเด้อนี่หา หา หาพี่น้องหาเจ็ดกับหา เขาก็เรียกต้องหวดเด้อพี่น้องเด้อ สังเกตดีๆเด้อเรียกต้องหวดปูขุนเด้อ บุญกองเขาส้นให้แล้วเด้อ เขาส้นให้แล้วบุญกองส้นให้แล้วเอาอีกคู่หนึ่งแล้วก็เอาอีกสามตัวนะลูกเนาะ ตัวนี้ เกต ห้า โอ้ที่สุด บุญกอง สมซื่อเขา หมดที่แล้วเขาได้เขาแต่วิ่ง วิ่งเก้าวิ่งสิเอาเดี๋ยวสิเอาอันนั้นมาให้เบิ้ง ของเก่าเขาเอาลูกเอาอีกเอาอีกบุญกองเอาเด้อบุญกองเด้ออ่ะสามตัวลูกบัดนี้เอาสามตัวสามตัวเลย สามตัวก็หยุดลูกเอาเข้ามาเอาตัวหนึ่งก่อน อึ๊บอึ๊บเดี๋ยวจะเฝ้าเอาตัวนี้ก่อนออกมาก่อนเอาหนึ่งออกมาก่อนหนึ่ง เอาเร็วๆเอาดีๆเอาสามตัวลูกสามตัวสองสามตัวก็จบงานแหละเอาลูก อีกตัวหนึ่งเร็วๆตัวที่สามลูกเด่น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 เอา เร็วๆเร็วๆสอง สามได้แล้วพี่น้องได้แล้วเอามาขับขึ้นมาจะเอาขึ้นมาสองนี่เอาอีกเอาอีกเอาไหมเอาไหม ได้อันเดียวหนึ่ง สามพี่น้องหนึ่งสองสามได้แล้วได้แล้วไปหมด งานแล้วล่ะ สบายสบายเนาะหมดงานแล้วหมดงานแล้ว ให้เพิ่นเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อสามตัวแล้วเด้อเขาให้แล้วครบแล้ว ตามสัญญาเขา เขาก็ยังนอนเสืออยู่เลยนี่ตัวแรกเด้อนี่พี่น้องเด้อ ตัวแรกที่เขาให้มา เบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อ สังเกตดีๆมาแล้วตัวแรก6หลักร้อยมาแล้วหลักร้อย6หลักร้อยเป็น6เด้อพี่น้องเด้อ หลักร้อยเป็น6เขามาแล้วเด้นี่ได้3คู่ได้6เขาได้6บาทนี่6หลักร้อยเด้อพี่น้องเด้อ6เบิ่งไปเรื่อยๆบุญกองเขายังนอนอยู่ เขายังอยู่น้ำอยู่เขาบ่ไปเด้ เขาจะเบิ่งผลงานของเขา งวดที่แล้วได้ตะวิ่งเนาะลูกเนาะ ตัวนี้1 1เอาให้สัดตัว1เด้อนี่เด้อ1 1 6กับ1ไปแล้วเขาไปแล้วเห็นว่าเขาได้แล้วเขาจับให้แล้วเขาไปแล้วเด้ท่าน FC เห็นเนาะไปไวๆเลย ปานหูจักความ บอกได้ใส่ฟัง คือบุญกองนี่ล่ะ ซื้อเข้าบุญกอง0เด้อพี่น้องเด้อ6 1 0 3ตัว6แล้วก็1แล้วก็0เขามาให้มาแล้วเด้อ610เป็นตัวใดก็จัง เบิ่งกัน เดี๋ยวมาให้เบิ่ง เด็กปู่ขุนตองวดเป็นตัวใด บุญกองจับได้เป็นตัวใดตัวเถียวก้อนเขาได้ตัวใด ได้เบิ่งได้เห็นกันเนาะเขาจับแล้วเขา ทำงานแล้ว610 3ตัว เขาเก็บบ่แมวจับ ให้เทียเดียวเท่านั้นเด้รอบละเทียบ่เอาของเขาหลาย เขาอารมณ์ดีเขาก็มาอยู่นำ สมือเขาอยู่ใส่บ่เห็นมือนี่จะได้มานอน เล่นอยู่ประตู6 1 0พี่น้อง มันจะมีตัวตรงกับ ของปู่ขุนอยู่ดอก อันนี้ถุงยางกับพัดแบบๆอยู่ เอาออกไปจังหน่อยบ่เป็นหยัง ที่มีตัวตรงกับของปู่ขุนอยู่ดอกเนาะกับตองวดเอาแต่เบิ่งเด้อ FC เด้อ เอามายืนยันเนาะ FC เนาะมาท่านเขียนชื่อเขาเดี๋ยวก็เขียนชื่อที่หลังเนาะ เอานี่ยืนยันก่อน จังจะเขียนลงชื่อที่หลังดอก เอาเดี๋ยวจังยืนยันก็ได้เอาลงชื่อเขาก่อน ลงสำเนียงเขาก่อนเสียงเขาก่อน แมวปู่ขุนจับไว้ก่อน เอาลงมาก่อนลง อักขระให้เขาก่อน เขาจับให้แล้วเด้โอ้ แม่น กาตัวนี้บ่ดี กาตัวนี้บ่ชัดบ่เจน เอาเบิ่งให้เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เขาจัดให้แล้ว เอาซื้อเขาลงเสียงเนียงน้ำเขาก็ลงก่อน มาแล้วเขามาแล้วบุญกองมาแล้ว เดี๋ยวควันจับใดตัวใดก็เห็นอยู่แล้วเนาะ เสี้ยนวิ่งทั้งหลายรวยกันละ เขาจับ ได้ทั้งล่างทั้งบนเลยวิ่ง แนวปู่ขุน จับหวย จับ จะบอจับหวย จับหวย พี่น้อง FC ผู้ใด เป็นแฟนของบุญกอง ติดตามเลยเด้อมาแล้ว เขาจับให้แล้ว นี่เป็น F ไปเป็น FC บุญกอง วันที่1ท่านว่าทค65อันนี้เขียนรุ่น เพราะว่า เขียนก่อนบ่ได้เพื่อเขาว่ามา เขามาอยู่เขามานอนเบิ่งอยู่โดน <laughs> พอแล้วแล้วก็ไปไหมที่เฮ็ดจังไดคือดีคักแท้ เป็นตะเลี่ยงบ่หมู่เจ้าว่าเป็นตะเลี่ยง เป็นตะผ้าเลี้ยงมาผ้าใหญ่บ่ เลี้ยงบ่เสียค่าประตูเนาะ พอสิได้ค่าประตูอยู่มันเป็นจังซี่ จับผ้า หลวงตาทำหวยทำเลขให้ FC อยู่เนาะ เอานี่เด้อสิเอา หลักฐานอันเก่าให้ยืนยันให้เบิ่งเด้ออันเขาจับให้แล้วอันเที่ยก่อน เดี๋ยวนี้เขาก็จับให้ซ้ำหาคูนั่นละ เอาเที่ยวก่อนเขาจับให้นี่เนี่ยเอามายืนยันเนาะมายืนยันกัน ได้เห็นกันเอาเบิ่งเด้อ FC เด้อ เอาเบิ่งกันชัดๆเลย เบิ่งกันชัดๆเขามา เอาให้เที่ยวก่อนก็ได้นี่ เดี๋ยววันที่16เอามายืนยัน ของเขา43 49 52 52นี่เป็นตัวดังสุดๆเลย15กระดัง67นี่บ่ดัง แต่ว่าวิ่งเขาวิ่งมาคำนวณออกมาแล้วคือ49ติดทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องนักวิ่งทั้งหลายเขาบ่ให้ผิดหวัง วิ่ง บนล่าง49ขอให้ปัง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 เลยแต่จับบ่เข้ากันเนาะ บาดนี้ก็ที่ ตรงตัวกับเหล็กกับของปู่ขุนนี่บาดนี้ ของปู่ขุนที่เอาต้องวัดเลย เอามันสิมาตรงกับตัวใดเนาะให้เบิ่งเนาะ FC เนาะ เบิ่งกันสัดๆเบิ่งกันดีๆเด้อพี่น้องเด้อ ต้องวัดของปู่ขุนก็มาแล้วเนี่ย ของเขานี่เอาเบิ่งมาเบิ่งกันสัดๆเนาะนี่เอาเห็นกันเนาะเอาเบิ่งกันนี่เอาของเขากับของปู่ ใส่กันเด้อนี่ของตองวัดกันล่ะนี่ของที่หนึ่งท่านว่าคมคือกันล่ะนี่ เขาเป็นตัวใดให้เบิ่งเนาะให้เห็นสังเกตพิจารณาเบิ่งเด้อ เอามาเทียบกันเลย ของบุญกองกับของปู่ขุนน่ะเป็นตัวใดพี่น้องเบิ่งเอาว่าเบิ่งเห็นว่าสัตว์ละไป ตัวใดตรงกันเบิ่งเอาเด้ออันนี้สามตัวขีดให้เขาก่อน สามตัวขีดให้เขา ตัวตรงกันแม่นตัวใดพี่น้อง น่าจับตามองบ่ ตัวตรงกันกับของปู่ขุนนี่ คือ ตัวนี้เฮากลมเลยเนาะเฮากลมเลยเนาะ กลม ตัวนี้ตรงๆเลยนี่ เนี่ยตัวนี้ตรงๆ ตัวนี้ตกกลับเด้อพี่น้องเด้อของปู่ขุน เป็น96ของเขาเป็น69เนี่ย สองหางนี่ว่าจังไดเนาะ7กะมา0กะมา9กะมานะนี่เป็นตัวสำรองเด้อพี่น้องเด้อ ตัวรองนี่ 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 เฮาสิวิ่งตัวใดดีวิ่งคือกันเลยเนาะ เอาให้คือกันเลยวิ่ง เอาวิ่งให้ตัวเดียวกันเลย เอายืนยันไว้โดนๆ เอาติดกัน มันมาเดียวกัน แต่สิวิ่งให้ส่วนกลับเด้อของเขาเด้อ ของเขาวิ่งให้กลับกัน ของเขาสิวิ่งให้กลับ ฟันได้ละงานนี่ ฟันบนล่างได้เลยวิ่งวิ่ง ให้ส่วนกลับกันของเขา ให้ศูนย์ให้ศูนย์มาก่อน ศูนย์ เป็นตัวกลับกันเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งคือเก้าเขานั่นละวิ่งศูนย์ 7นี่ของเขา ของบุญกองเขา ผู้ใดเสียบุญกองก็เขามาเบิ่งเด้อมากดไลค์กดแชร์หลายๆเด้อ ให้บุญกองขึ้น เป็นเต็งหนึ่งเลยเด้อเดียวนี่ ถึงเขาบ่นั่นเขาก็ให้เลข วิ่งได้สามารถได้วิ่งแม่นๆเอา ลูด หลุดเลยของเขา ถึงเขาสิบ่แตกแต่ วิ่งเขาได้สองบนรางเลยเนาะเดี๋ยวสีแล้วเดี๋ยวก้อนเขาแตก70คือบนกองเจ้าเก่าละพี่น้องเด้อเบิ่งกันแลกกัน เป็นจังใดก็ได้ให้เขามาเบิ่งมาส้มกันเด้ออันนี้เขามาตรงกัน เขาตรงกันกับของปู่ขุนคือตัวกลม อยู่จังสี่ล่ะเขามาแล้วเขามาแล้วเอามาเบิ่งมาส้มเด้อมากดไลค์กดแชร์มากดติดตามเขาเด้อ เป็นจังใดก็ได้เขามาแน่นอนขนาดเลขเขา มาตรฐานเอา นี่คือของบุญกอง บุญกองผู้ใดเห็น คลิปนี้แล้วก็ คอมเมนต์มาให้เห็นในเด้อว่าเป็นจังไดพอใจบ่ ประทับใจจังไดก็คอมเมนต์มาเด้อ แนวบุญกองจับเลขแล้ว ให้พี่น้องเห็นแล้ว คอมเมนต์มาโทรมาก็ได้ มาคุยกันจังไดเอาคอมเมนต์มานั่นละ โทรมากะเรื่องอันนั้นก็โทรมากก็ได้แต่ว่าแล้วแต่ FC เนาะ บุญกองเขามาแล้วเขาจัดให้แล้ว สวยๆเลยของเขา0 6 3 0 9 1 7 7 5 8แล้วก็0 8 2 1 2 3 5 3 0 8อ้าวเห็นแล้วนะ FC นะเขามาเบิ่งเขามาชมเขามากดไลค์กดแชร์ให้บุญกองได้เสียบุญกองเด้อบุญกองบ่ได้ นั่นเด้อบุญกองของแท้เด้อมาตรฐานเด้อบุญกองเด้อเอา ผู้ใดมาเบิ่งมาชมแล้วของ ทางช่อง16พารวย Channel กับช่องตาขุนพารวย ที่ส่ง แมวจับไว้ แมวปูขุนนั่นแหละจับไว้บุญกอง เขาซื้อเขาลงน้ำ เป็นสัญลักษณ์ของเขา แมวบุญกองลงไตนี่ก็เลยแมวบุญกองแมวบุญกอง สีเขา แมว บอ บออูยอบุญ ยอผู้หญิงเนาะ บุญกอง บุญกอง อ้าว เบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนก็ได้ ของทางช่อง เอาเป็นจังได๋ FC เห็นแล้วเนาะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว บัดนี้บุญกองเขาโซ่แล้วเด้อ เขาโซ่แล้ว เอาให้เบิ่ง เอาให้เบิ่ง เขามาเบิ่งกันก็มาเบิ่งกันติดตามกันเนาะ เอา บุญกองเขาจับ เขาคู่กันเลย เขาสามารถจับได้ตัวเดียวกับของปู่สองคู่เลย เห็นเนาะ นี่ทางช่องตาขุนพารวย เอามาฝาก ของปู่ขุนนั่นละ นี่ บุญกองคือแมวบุญกองอ่ะ เขาจับมา คือ 75 กับ 6 กับ 69 ของปู่ขุน 96 แต่ 75 ตรงๆ เด้อ ให้เป็นตัวเด่นเลยเด้อพี่น้องเด้อ ตัววิ่งก็ให้รูดเลย 0 กับ 7 ผู้ใดเป็นแฟนคลับของบุญกองกะ เข้ามากดไลค์กดแชร์เด้อ มาหลายๆ มาเขาเบิ่งกัน เห็นกันจะๆ แล้ว เพราะว่าสิให้เขาทำมื้อละคลิป ทำหลายมันก็สิหลายเนาะ ทำแต่ละคลิปพอ เที่ยวที่แล้ว เขาได้ 49 จัดให้เขา 49 เลขวิ่งเขาทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้ก็ให้ 07 ของปู่ขุนเป็น 70 เด้อนั่น ยืนกันอยู่นั่น ค้ำกันอยู่นี่ งวดนี้นะอาจสิแตก ผู้ใดมักผู้ใดนั่นก็ซัดหนักๆ เลยเด้อ FC เด้อ หาซื้อลอตเตอรี่ให้ทัน ก่อนมันสิอั้น ก่อนมันสิหมดในแผงเด้อลอตเตอรี่ สำหรับมื้อนี้ก็ให้ FC ทุกคู่ทุกคนนอนหลับฝันดี ร่ำๆ รวยๆ กันทุกคนเด้อ ถืกหวยรวยเบอร์ ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 คือบาท คือผู้เขาเคยถืกมาเนาะ ให้ฮับเป็น อาจสิเป็นของเฮา วันที่ 1 ธันวาคมนี่ ใน FC เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็มีเพียงส่ำนี้เด้อ สวัสดี